ปิ้งเห็ดเฮากับปิ้งนกเนาะกำลังปิ้งอยู่
ชิ้นนั้น
อืม หอม
น้ำเย็นน้ำเย็นโอ้หอมแซ่บกันนะ
ทักทายสบายดียามบ่ายๆทุกคน วันนี้หลังจากที่เฮา กินข้าวกินน้ำแล้วอยู่แคมป์ ก่อนเนาะเฮาก็ย้ายแคมป์ขึ้นมาใหม่ ตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอดทุกคน กำลังฮอดกำลังกางผ้าตังอย่างแหละเนาะ อันดับต่อไปก็แม่น
ลองก็ได้
<laughs> ลองกันนะ <laughs> มันอยู่บนนอนอยู่แล้วทุกคนเลย
ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเพราะว่ามืดเลย
เออ จุ่มๆกันอยู่แทนนี่แหละทุกคน ผ้าเฮากับพอดีสองผืนว่ากว้างคักไปยังบานทุกคนเลย พื้นที่ใส่ซอยสะดวกสบาย แล้วก็น้ำก็อยู่ใกล้ๆนะทุกคนตาดอยู่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำเนาะไปหาอาบน้ำในเลย ตอนนี้อากาศมันร้อนหลายทุกคนตอนเที่ยงๆเริ่มมีแสงแดดยังเข้ามาเนาะ ทางลงอาบน้ำทุกคน เลย โอ้ยเห็นแล้วงกทุกคนเอ้ยคุณนะ งามแต่แท้นี่ เรื่องเอออยู่ อ้าโธ่ ไป เสียงน้ำทาดอยู่ทุกคน ลงไปเบิ่งมันเป็นอะไรทางลุ่มเนาะ ว้าว สุดยอดทุกคน โอ้โธ่ มาลักลี่อยู่ในไหนนั่นนี่มัน คักคักคัก นี่ กูทุกคนบอลนะคือคักไปดิ น้ำโตนสถาน โอ้โห เป็นเรื่องเลย ไป อาบน้ำทุกคน ไปคนบัน หลังจากที่ ตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้วอาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็ เอา ในเวลาออกเลาะแล้วทุกคน ไปเลาะลงเบิ่งตอนแรงนี่ ที่เป็นอะไรเนาะแถวนี้ถือว่าเป็นเขตป่าไม้เนาะเป็นเขตที่เรายังบ่เคยมาจากเทื่อทุกคน เลาะไปเรื่อยๆเนาะ พอยังกะ จัดการตอนนั้นแหละ ติดตามมานำกันทุกคน อันนี้ไปทางใดกับพ่อทุกคนเอ้ย มีดอกหนึ่ง นี่ สองสามดอก กำลังออกตัวนี้ เห็ดตาบใหญ่ทุกคนเลย กำลังออกกำลังออก เดี๋ยวขากลับมาจะเก็บทุกคน เราไปทางไหนก่อนเนาะ หอยตีนพานทุกคน หอยพาน หอยพานหอยตีนพานทุกคน แม่มันย่างกันไปเนี่ย มันเห็นบ่คักทุกคน แม่เราหอยตีนพาน เป็นขีบๆทุกคน ก็ออกทุกคนก็ออก สรุปก่อน นำไปเบิ่งก่อนทุกคน โอ้โหถือปะเนาะ จะเป็นอะไร ลงมานี่แหละทุกคน ยิงอยู่ต้นนี่ทุกคน มันแล่นลงน้ำลำใหม่นี่ ไม่เห็นเลยบัด โมโหไปทางไหนซ้ำ โอ้ย เสียดายดิ วันนี้เจอหอยโมอีกแล้วทุกคน มันเหยียบลุกลงไปเลย นี่หอยหนึ่งทุกคน หอยตีนมันขึ้นมาเรื่อยๆนี่ทุกคน เพเวอยู่ โอ้ย นี่ฮอยมัน โอ้ฮอยตีนหมูขึ้นนำหลังเฮาทุกคนเลย เฮาย่างกลับมาทางเก่านะทุกคน นี่คือทางที่เฮาย่างเมื่อกี้นี่ อยู่ข้างหน้านะเห็นฮอยพาน ฮอยพานเก่าตัวนั้นตัวนั้นเก่าแต่ว่าเมื่อกี้นี่เฮาบ่เห็นตัวนี้ เฮาย่างกลับมาแล้วเฮาก็เห็น แสดงว่าหมูนำหลังเฮาไปเมื่อกี้ โอ้ โอ้ ขึ้นไปเทิงทุกคน โอ้ ฮอยหมูฮอยหมูตัวใหญ่เติบแล้วนี่ ตกแล้วตกแล้ว นกทุกคนเลย ตกใส่ได้บ่อน ตกไว้น้ำน้ำน้ำ โอ้ไปร้อนทุกคน โอ้เห็นแล้วทุกคน นี่ทุกคน โอ้ย นกอันนี้เดียวทุกคน โอ้แต้มแรกของมือนี่ทุกคนเลย พาตัวย่างจนเมื่อยเลย ไป เราออกก่อนทุกคน หกหกนุ่งไร โอ้ย เราไปเรามาฮอตแคมป์กันทุกคนเลย โอ้ยเมื่อย ว้าวตัวเมืองนี้ตั้งพิลึกไปเลย ถือว่าย่างร้ายขนาดเลยนะมึง โอ้ทีมงานเราดังไฟควันกลุ่มๆอยู่ มีภายในอยู่แคมป์ มาเจ้ามาก่อนหมู่บ่ เป็นได้เจ้า
คือเก่า
คือเก่าหมาน
เฮ็ด
อืม ได้หลายบ่
บ่
พอได้แกง
อืมเข้าใจกัน
โอ้
บ่ได้ดอกไปหาอยู่บ่
อืม ยังสองในพานยังวันมาเนาะ
ยัง
เดี๋ยวเนี่ยเครื่องก่อนทุกคน
มุนกวักไปนี่สิมึงลองหูพิงเลย
พอ หมูกับหมูอัน
อืม
สามขาสติ
มันเป็นเรื่องมันยังขาดที่เหี้ยวเขาบอก
น่าจะคือเหี่ยวมันเลยตะขาหกเข้ามันนั่นแบบมันเถาไป
มันขาดบ่บางเถื่อมันหักถบเขาก็มี บางเถื่อมัน
กันหักทบมันต้องเห็นเห็นหมด
อันนี้มันมีห้อยจ้ำซื่อๆ
อืม
แต่ว่าบ่เป็นห้อยบ่เป็นกีบคือห้อย
ปีหน้าบ่ปีหน้าบ่
ปีหน้า
พันแนดมันพ่อห้อยหมูทุกคนเลย
ขาดปีหน้า
มืออื่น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 ไปน้ำมึงไหม
ส่วน
มือนี้มันค่ำก่อนทุกคนบ่เห็นหุ่งเนาะ
บ่เห็นหุง หอยมันกลับคืนมันวนลงไป
คุณ
ล้างเฮ็ดเรียบร้อยทุกคนเลย
นำ
ล้างเฮ็ดแล้วก็ เขาที่อ่าปิ้งป่นกินนะเปลี่ยนเมนูทุกคนเฮ็ดแต่ว่าเปลี่ยนเมนูแล้วก็ปิ้งนกแน่เติมกันเนาะ เขาได้ นกตัวหนึ่งทุกคน ว่านกก่อนทุกคน งานเฮายังล้างเฮ็ดเสียบอยู่ เดี๋ยวเฮาก็ นกมาคั่วปิ้งกันกินเนาะ มาเห็นบ่หอบนะ สี่สิบเกือบห้าสิบปุ้ย
เขยผู้ไทยมาแล้วเลย
โอ้ย ตุ่มตุ่มอยู่ผู้เดียว
ลืมได้กิน
อุ้ย นะทุกคน ปิ้งเห็ดเฮากับปิ้งนกเนาะ มันปิ้งอยู่
ชิ้นนั้น
หอมห่วยๆเลย คักคักคัก
อย่างพิษ
อืม ตัวนี้ เห็ด ที่ส่วนหนึ่งที่เฮาบ่ได้ปิ้งทุกคน ตัวปิ้งนี่ สุกเกือบเบิดแล้วนี่ นี่
สิบห้า
อ่อนแล้วเนาะ แล้วตัวนี้มันสุกแล้วค่อย ตำใส่กันบาดเดียวเลยทุกคนเลย
เสาห้าก็ดีงาม
ตัวนี้เขาจะแกงอีกเนาะ มีเมนูแกงเนี่ยพอได้สดน้ำทุกคนเลย
เสมอเด้ ทิมเลย ไปตัดคือเก้า
ตัดชะกระบือเจ้า
แจ้งพ่อบ่ เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
กักเลยเนาะ
เมนูเฮ็ดอีกมื้อนี้
กินบ่เบื่อนะเห็ดนะ
บ่เบื่อ กินได้
กินได้เรื่อยๆใครก็กินซีนนะกินซีนนี่กินข้าวแล้วเบื่ออ้าตะปุ่น สุมใส่บอลเดียวทุกคนเอ้ย
ยังอยู่ซีนนั้นหนึ่งได้บ่เบื่อนะ ชินชินชินมู
โอ้เอ้ยมาอื่นก่อน
มื้ออื่นปะ
มือน้ำมันได้
คักๆมามากินข้าวบัดนี่เมนูเมนูนี่ ถือว่าขาดไม่ได้แล้วนะมาหอมนี่ พ่อตลอดเลย
เฮ็ดหยังเนี่ย
แกงเห็ด
เอาไหม
อ่ามึงน้องมัน
หืม อืม
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
เห็ดไข่ ไข่เห็ดไข่อืม
อืม
อืม
มันหอน
เอ็มมาลงลงลง
กินแล้วเผายำ โอ้หอนๆทุกคนเลยของกินก็ฮ้อนเขาก็ฮ้อนอายทวนๆอยู่ มามามาอันนี้ป่นเห็ดไข่ทุกคน โดนๆนี่กินเถอะหนึ่ง แล้วมากินฮอดอยู่ภูไปบ้าน
อยู่ป่าอยู่เฮินไม่ได้กินนะ
คักแล้ว อืม
ได้สิได้กินเฮ็ดไข่นะ
ถือว่า นัดแรงมื้อนี้ก็ถือว่า เฮาได้นก ตัวเดียวนะทุกคนเลยทีมงานก็มานแต่เฮ็ด ไปทางใดก็พ่อเฮ็ด
มันล่มมันล่ม
อืม อืม
ล่มแห้ง
มันล่มแน่ทุกคนเลย มันล่มแล้วเฮาบ่ได้ยินเสียงสัตว์เนาะแนมหานำปลายไม้ปลายตอกกับ จักแม่นหยังเลยตีงบุญบันบุญบันเลยบ่ฮู้เรื่องเลย แต่ว่า ก็ยังพอได้กินอยู่ทุกคน เฮ็ดก็ได้แล้วก็ได้นกแน่มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วรัดแรงมื้อนี้เป็นเรื่อง เดี๋ยวเอาไว้ มื้ออื่นเนาะเพราะว่า พันแอดเพิ่น ไปพ้อหมูสามขา เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปหน้าทุกคนเพราะว่า คลิปนี้ก็
จะลุ้นเบิ่ง
ลาพี่น้องแม่ปลาเขาอีกคือเก่าเนาะไปได้บรุ่นเบิ่งคลิปต่อไปมื้ออื่นพุ่นละ ว่าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็จะพักผ่อนเนาะ พอๆกันคลิปต่อไป เป็นคลิปน่าจะ มีอย่างดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งแน่นอน เดี๋ยวพอๆกันคลิปใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊ายบาย